ช่องมาดามชวนกินสวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมารีวิว โครงการเราชนะนะคะ ไปสแกนใช้มาแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากมื้อเช้าเน็ตหมุนติวติวเข้าบ่ได้เลย เน็ตล่ม บายบายเข้าได้แล้ว ไปสแกนสิทธิ์มาแล้ว ได้นมได้ซอสได้น้ำปลา ฝาเขียวก็คือปลาร้า ไว้ตำบักหุ่ง ขาดไม่ได้นะคะ ปลาร้าพยอม ได้ไมโลได้นมเปรี้ยว ได้โฟร์โมส ได้หลายอย่างเลยค่ะพี่น้อง วันนี้เข้าวันแรก สองพัน บาท ใช้สิทธิ์ยังไม่หมดนะคะ สะสมได้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ